เราก็มาถึงวัด โพธิ์รัตนารามหรือวัดโพคู่ที่เป็น ที่โบสถ์ทำด้วยสแตนเลสทั้งหลังนะคะ ดูดีสวยสวย โอ้สวยจริง ดูค่ะ
วัดโพธิ์รัตนาราม ชาวบ้านมักเรียกว่าวัดโพธิ์คู่
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในค่ะ
เนื่องจากในสมัยก่อนมีต้นโพธิ์ขึ้นคู่กันอยู่หลายคู่ค่ะ
ดูคุณยายดูคุณยาย <laughs> ดูคุณยายค่ะ เปิดวอล์กของเรานะคะ มาที่วัดโพธิ์รัตนาราม วัดโพคู่นะคะ โบสถ์ทำด้วยสแตนเลสทั้งหลังเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในเนาะ ไปค่ะ ไปดูด้านในกัน สวยอ่ะ สวยอ่ะ
แต่เดิมอุโบสถสร้างด้วยอิฐและปูน
ดูสิคะ
ปัจจุบันบูรณะใหม่ด้วยการหุ้มสแตนเลสครอบหลังเดิมทั้งหลัง
สวย
ด้านหน้าจะมีพระพุทธรูป ปางมหาจักรพรรดิให้สักการะนะคะ วัดโพธิ์คู่เราไป2ครั้งนะคะ แต่ว่าเรารวมเอามาทำเป็นคลิปเดียวค่ะ
ข้างในน่าจะเป็นไม้ค่ะ
ด้านในโบสถ์มีพระพุทธชินราชเป็นพระประธานค่ะ
แม่เราค่ะ มีพระพุทธรูปเห็นไหมคะ เป็นเหมือนหินอ่อนน่ะโอ้ยสวยอ่ะ เหมือนหินอ่อนเลยป้าหน่อยสวยมากอ่ะ ดูค่ะตรงเนี้ยพระพุทธรูปตรงนี้สวยมากเลยค่ะ เหมือนหินอ่อนเลย แล้วดูท่านแต่งองค์ทรงเครื่องค่ะ เห็นไหมคะ อ๋อ นี่เป็น พระบรมสารีริกธาตุค่ะ นี่ค่ะ แผ่นทอง
วัด โพคู่นะคะ บริเวณนี้จะเป็นตรงผนังนะคะ ก็จะเป็นไม้ค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าไม้อะไร แต่ไม้สวยมาก น่าจะเป็นไม้ สักทองไหม ไม่รู้เดาเอา เดาเอาว่าเป็นไม้สักทอง ดูค่ะ สวยมาก มันก็ทำก็เป็นสแตนเลสแต่ว่าเป็นไอ้นี่ค่ะ โคมไฟสวยๆดูดิ ข้างล่างลงมานะคะ ก็จะเป็นไม้ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นไม้ แล้วก็บริเวณหน้าต่างก็จะเป็นสแตนเลสเหมือนกันค่ะ แต่ว่า จะแกะสลักไหมคะ อ๋อสวยอะ ที่ด้านใน นี่ แม่กับพี่หน่อยค่ะ กำลังถ่ายรูปกับพระอยู่นะคะ ด้านในมีพระบรมสารีริกธาตุด้วยค่ะ ตรงนี้สวย เป็นพญานาคเห็นไหมคะอุ้ยพญานาคหลายเสียนเลยอ่ะ อุ้ยตรงนี้สวย มันเป็นสแตนเลสนะ ก็จะเห็นตัวเราสะท้อนไปด้วย สวยอะเห็นไหมคะ บริเวณนอก จะเป็นน้องนางกินรี ก็จะเป็น อะไรนะคะ อุ้ยสวยเนาะเนี่ย อุ้ยน่ายิ้มด้วยค่ะ อุ้ยยิ้มทุกตัวเลยอะเออกินอะไร ตัวเลยอะ ดูดิ ดูน่าสวยอะ สวยทุกตัวเลยค่ะ สวยทุกนางค่ะต้องบอกสวยทุกนาง โพรัตนาราม วัดโพคู่นะคะทำด้วยสแตนเลสทั้งหลังเลย ดูค่ะ บริเวณนี้เป็นอีกฝั่งนึงนะคะ เป็นด้านหลังค่ะ สวยอะ สแตนเลสทั้งหลัง
ไหมคะ เป็นรอบๆ ต้นไม้ร่มรื่นมากนะคะ แม่ถวายไปเลยค่ะถวาย ไม่เป็นไรแม่ถวายไปค่ะ
คุณยายนะคะ เห็น
พระท่านไม่
พระ
แม่ถวายปัจจัยให้พระค่ะ เรามาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ
ตาปจายโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง ขอให้โยมทั้งหลายนั้นจงมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเถิด
สาธุค่ะหลวงพ่อ
เราก็ชมความงามของโบสถ์สแตนเลสแล้วนะคะ พร้อมกับรับพรพระไปด้วยกันค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ช่อง Sister Journey ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย